รถเขาจะมาฝากด้วยนะพี่น้องเขาจะสิไปต่อนก เขาไปต่อนก เขามาฝากรถแล้วเขาเจ้าก็ไปต่อนก ทักทายสบายดีกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จับกล้องตัวใดกับมุมเก่าเนาะพี่น้องเนาะผู้ถ่ายก็อุกใจคือกัน อีกแล้วพี่น้อง อีกแล้วกองเขานี่ กองเขามาบัดนี้ก็เป็นของไผอีกพี่น้อง พัดได้พัดติบเขานี่บ่แม่นสิบ่พัดอันนี้พัดได้จังซำนี้บ่พัดได้สิซำใด เศษอันสูตรของขวัญพี่น้อง ให้เบาสุมอีกบัดนี้ สุมขวัญสุมขวัญเที่ยว เป็นบ่ยาบ่เศร้า ปัญหารุมเร้าพี่น้องจักอันใดอันยา ในครอบในครัวโอ้ยหักกะยาดอก เป็นแล้วก็เป็น เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะพี่น้อง คันบ่สู้กับมันเนาะสิ เฮ็ดแนวใดได้ เจอกับปัญหาเฮาก็ต้องหาอยู่หากินเฮาทำมาหากินเฮา สิไปกุ้มแต่กับปัญหาบ่ได้กินหยังได ต้องได้หาอยู่หากินอีก อีหยังก็ต้องได้เฮ็ดได้สร้าง เทียนนี่บ่แม่นแนวนี้น้องเอ้ย สิแต่งให้น้องเนาะมันบ่จักพี่น้องโอ้ มากล้วยก็บ่มี สิบอกน้องสิแต่งให้น้องแล้วก็สิเข้าเมื่อบ้าน สบายดีกันอีกคือหนึ่งพี่น้อง จะสิมีกิจกรรมหยังเฮ็ดสิมาเฮ็ดให้คลายเครียดพี่น้องเอ้ย อยู่ซื่อๆมันเครียดได้นี่นะ เทียนอันนี้นะคะบ่ได้ใช้ ใช้แต่คันหาทางนอก มันมีสองคันหาเด้อ สองคันหา คันหาใส่ในนี่คันหาใส่ในควันแล้วก็คันหาหมอสูตร
เออในคิดว่ามาใส่คันหานะควันน่ะบ่ได้ใส่บ่นี่นะ
บ่เฮาใส่แต่ดอกไม้เอาก็พอ
เอาใส่แต่ดอกไม้แล้วก็พอเออเองคิดว่าอยู่น้ำมอสูบเนี่ยก็
เออเฮาบ่ได้ใส่เทียนอันนี้ อันน่ะเด้ออันหนึ่งข้าวตะเว้น หนึ่งข้าวตะเว้นเลยเฮ็ดห่อข้าวต้มใส่ เอาใบตองนี่แหละเฮ็ดห่อข้าวต้มเอาข้าวสุกเท่านั้น แล้วก็มีปั้นข้าวอย่าลืม มีไข่ มีหยังอีก
ไข่เองต้มแล้ว
เออ
เองต้มเองสิเอามาใส่โลดจนสิลืม
ใส่เลยเฮ็ดซัวเฮ็ดเสียก เฮ็ดให้ได้บัดนี้มื้อน่ะเฮ็ดเป็นอยู่
มันเฮ็ดเป็นมันนี่ไปเฮ็ดบ่เป็นเพราะหาเลื่อยใหม่
เว้นโลด บ่ได้มีไม้มีตอกนะ บ่ เฮ็ดซวย ซวยสี่ซวยพี่น้องเอ้ยบ่สูง เว้นโลดบัดนี้กู มื้อน่ะเฮ็ดเป็นอยู่ได้มื้อนั้นน่ะเฮ็ดนำแม่ยามี แม่ยามีพาเฮ็ดมื้อน่ะเป็นอยู่ แล้วมือมามื้อนี้สิพับช่วยบ่เป็นบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง วังหันน่ะเป็นอยู่ มาบัดนี้มันสิบ่เป็นซะแล้วหลับ กูภาพน้ำยาเมือนมื้อน่ะเป็นอยู่ใด เออเห็นแล้วได้แล้วได้แล้ว เป็นแล้วเป็นแล้ว โอ้ยกล่องกะ
นั่น แล้วเอาเส้นเนี่ยได้เอาเส้นใหญ่นี่บ่รู้ว่าเส้นน้อย
เอาเส้นน้อยนี่แล้วพาสิไปเอาเส้นใหญ่
สบายดีสบายดีพี่น้อง
มากูสิลืมช่วยกูนี่ <laughs> มาสอสมองกูได้กูลืมได้ ปวดแก่ไปทีละอย่างพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดย หัวปฏิโทยังพอฮะก็ไปเวียกเมื่อกี้นี่
อย่าเฮ็ดกระเอื้อย
หมด หมด มึงอย่าห้อง
สี่
ไพ่ใหม่หมอหนึ่งกูบอกว่า
ตัดตอนมันสีออกเลย
หก
แต่ตัดตัวนี้
หกแปด
ยาหมด
เก้าเซน
9 เซนบ่หรือ10 เซน
บ่เราได้อันนี้นะ9 เซน
ผูมันเป็น9 เซนผูเอาเส
บ่เพิ่นให้10 เซนเพิ่นให้เฮ็ด
10
เพิ่นให้เอานะ เราให้เอา10 เซน
ต้องใหญ่ลง หมดหมด ร้อยปองดูหมูหนึ่งนี่เจ้าว่ากินหมูหนึ่งว่าจักเห็นอยู่นี่ อืม บ่ต้องอื้อดอกหมด
เหยียดออกเหยียดออก เหยียดออก
บ่
อืม
เนาะบ่ทันได้ได้แล้ว เหยียดออก
อืมยามาลูก
เหยียดขึ้นมาดีๆ
เอาขึ้นมาลูก ช่วยสิช่วย อย่าเห็ดลูก ทำไม บ่เลี้ยวลูกสอยนะต่อให้มันอันน่ะจบดีเพื่อสิเอาสอยขาดใส่
ต่อบ่ได้ได้นี่มันขาดอะไรนี่
ไปมันหมดมันเอา ไปมันหมดมัน
มันขาดที่นี่มอง
มันขาด
มองเบิ่งเบิ่ง
พี่น้องเป็นเถาเป็นแก่ได้แล้วได้เห็ดช่วยก็ได้เลย
เบิ่ง เบิ่งมันสิขาดของเบานี่เบิ่ง มันขาดแล้ว
อันนี้แต่ว่าซวยนะมีแต่เงินบ่ใส่นะ
เอาเงินใส่
เป็นบ้างอันนี้แต่ว่าซวยบ้างอันนี้แต่ว่า
เราว่าให้เฮ็ดช่วย
ก็ซวยแต่ว่านี่แม่นบ่พี่น้อง ซวย
เราก็มีแต่บอกว่าช่วยสิช่วย
ไปได้ถามอัน นั้นอีกมันแม่นบ่ซวยสิ มันไปหาเอื้อยมันบ่อีก
ไปไหมเฮ้ย
แม่นปะบ้างบ่นี่ปะบ่
ก็บ้างก็ซวยแต่ว่า ซื้อหยังลูก โอ้ยเจ้าค่ะ โทษถามแม่เฒ่าซุดู ช่วยกับบ้างมันเดียวกันบ่ คันว่า
เราถามเราใช้สโลป
แม่ก็ดู
ใส่สโลมอยู่ใส่อีกล่ะ
เขาอยากอยู่ประมาณ
อุกนำผู้เป็นนี่เด้
ไขมันขึ้น
ไขมันอีกล่ะ โทรถามแล้วมึงดูแล้วใส่สโลมก็ช่วยกับบ้างมันเดียวกันบ่เขาเฮ็ดอันนี้ มันว่าอันเดียวกันมันก็บ่ยากไปได้ได้นี่ได้นี่ แต่งแก้พี่น้องเอ้ย บ่อยู่ดีมีแฮง ปิ่นปัวบ่เศร้าแล้วก็
มีคนนั่ง
กินยมกินยาก็บ่เศร้า
เพิ่งลายทางพี่น้อง
ยากวดละพันแล้วก็ยังบ่เศร้า หาเบิ่งหลายท้องหลายถอกหลายทางไปนำ
น้องเด้อลูกเด้อ
ปลดแก้ไปนำ
หนูจะดื้อแล้วไหน
โอ้ยซื้อยังเด้ลูกเอ๋ยเจ้านี่เนาะ
แม่แต่คือป้าให้มันมาแม่
อย่าเอ่ยสู่อยากซื้อหลายเงินค้ำมาแต่ไสบ่
แม่บ่ได้ป้ามันลูกแม่ยากของแม่เฮ็ดนี่ แม่เฮ็ดให้พ่อ แม่ยากค่ะ
เออเอามาเล่นก่อน
อย่าเอามาน้องมาสอบมึงเฮ็ดหยัง
เข้าห้องน้ำอยู่
อือฮึ
อันนี้แล้วหาคนบ่เอิ้นว่าบ้างคันเฮ็ดอันนี้เอิ้นว่าช่วยคันเอาไปเฮ็ดใส่นะเขาก็เอิ้นว่าบ้าง กูคิดว่า
มันต้องได้กุดเฮ้ยมันเฮ็ดสายผูกแขนมันก็ต้องได้กุดออกให้ได้เนาะ
เออ
มันเฮ็ดมันเป็นคู่
โหยังไง
เอาเองกุดเอาอันเส้นหนึ่งไปแล้วมันก็เป็นคู่ตัวมันก็บ่คู่
เออเอาเจ็ดเซนใส่บุกแขนนะ
หนูน่ได้หนู
เออ เออ
น่
มีครบแล้วบ่ว่าเบิ่งกูก็
มันดึง เบิ่งเด้อมีหยังแหน่เบิ่งเด้อ
มากล้วยเด้ซะ
มะกล้วยนะบ่มีกล้วย
หน่วยบ่มีบ่ได้ได้ใส่หาใส่ได้ไปซื้อเอาเป็นวีแล้วก็ใส่หมากหนึ่ง
เอามื้อเช้านี่เห็นน้องมันเอามาอยู่ผัดบ่เอาหยัง
เออบักสุมก็ลืมกูก็ลืม ตลาดน้อยมาอยู่ก็บ่เอาอุ๊ย กูก็ลืมซะ
ดึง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 นี่นะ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 
ตัวได้ขี้ไล่ก็บ่เอา
นี่เนาะเฮ้ยได้แล้วเนาะ
เออ
เอาปแขน
หมูออกออกหมูออก
มันก็อยากลืมได้ เอาเขียนก่อน
โอ้ย อียังกูบอก
หวีแวน
อีเอ็นกันเลย
สอยปั้นข้าวมากล้วยข้าวต้ม
หนูต้องถวยอะตัวหนู
ผูกได้ผูกแล้วผัดเอาออกแค่ยังไม่ผูกให้แล้วนะ ช่วยสีช่วยแล้วก็ คันหาข้างนอกข้างในคันหาหมอสูตร ฮะ
ฮะ
เอออันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าช่วยคันอันนั้นเขาเจ้าก็เอิ้นว่าบ้างอันเดียวกันนี่แหละ
สวยมันเฮ็ดนั่นได้ซะเฮ้ย
ฮะ อันเดียวกันบ่แม่นบ่
ช่วยเลย ช่วยนะยิบนะได ช่วยละยิบนะได้ช่วยนะ
คันว่านั่นก็บ่เป็นได้สะ ฮะ
ยาวๆน้อยๆหรอ
ยาวๆน้อย
บ่แม่นพี่น้อง
จะให้ไผ
พี่น้องช่วยนะอันนั้นมันบ้าง <laughs> ช่วยเอิ้นว่าช่วย
ผมใช่เลยดิ
เงินใส่
เจ้าปงใส่ไม่ใส่เฮ้ย
เดี๋ยวนะจับออกมาเบิ่งอะนะว่ามันขาดนะ
อ่ะ
ขาแล้วต่อเขาวงคืนเลยเด้
บ่ได้เห็น
มัว มันใช้ซอยนะ
อืม
โยเห็น
เงินมันได้สิอยู่แบบช่วยแบบนี้ บอก เงินมันได้สิอยู่
เมื่อนี้หมดถือไปลินเด้อ
จักแล้ว บ่เห็นเลย โอ้ยจะพอแล้ว
ช่วย กันว่าช่วยแบบนี้พายสิเฮ็ดบ่เป็น
เป็นแบบเพื่อนยาว
บ้างเขาก็บอกว่าบ้าง
อยู่ย่านว่าอันนั้นละเอิ้นว่าบ้างอันนี้ละเอิ้นว่าช่วยเนาะ ว้าว
เลยบ่เห็นซอย
หมูเฮาสิเมื่อยอยู่บ่บ่นี่หมูอยู่ปิ้งปลาดุกกินเป็นหยังวะ
มูสิไปปลางัวดำมึงแล้ว
เบิ่งงัวดำหั่นเด้อ
โอ้กระตุกเลยลง
ช่วยบ่ช่วย เงินสิได้นี้บ่ช่วย เลยเท่านี้แล้วบ่สุมีบ่ท้องงานสิ
เอาเขาก็ใส่หล่นนะตั้งโป้งใส่สี่อันก็เอาเงินใส่
อืม แล้ว
หยัง จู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 
เจอจีจูเนาะเนาะเนาะ
แล้วก็อีหยังอีกวะ อย่าลืมมากล้วยหั่นแหละ
มันสั่นบ่เอานะตลาดลาน
มะกล้วยแล้วก็ข้าวต้มแล้วก็ไข่ต้ม
กระต้มสิว่าจัง
เงินขวัญ
เงินควัน
เงินขวัญเงินซวย เงินหมอสูตร
มันมาสูตรนั่นไอ้ใส่คันหาอยู่นอกไอ้นี่แล้วไอ้เหี้ยลอยนึง
เงินซวยเงินขวัญได้ขนาดนี้เลย แกซวยเพิ่นว่าแกซวย สามซวย สี่ซวยมึงน่ะบ่สุ มึงก็เอาลายซวยแท้
คนไหนเฮ็ดซีช่วย
มึงจะได้ลายซวยเองบ่สุ
เพราะว่าสีสวยกับสีสวย
มันเป็นกระเพาะบ่เศร้าหลายพี่น้องเอ้ยมันเป็นกระเพาะบ่ยาบ่เศร้าแก้ซวยให้มัน
34 ปี ได้ใส่สี่ช่วย
34บ่สุกมึงน่ะ เกิดปีใดจังว่า34
ต่อศูนย์ มึงเท่าได้ละ มึง
กูก็30โคช่วยมันไงออกไงออก
30ติ
อืม
กูเสาเก่ามึง30ติแม่มึง31แล้วติ มึงเก่ายัง
93
มึง93กู 95มึงบ่31ละบ
อืม พี่บ่้า
เอ้า มึงบ่31 32นะติ
บ่หนา
ก็ประมาณ31บ่ทันฮอดบ่ฮอดดอกบ่แม่นดอก 30 ดอกกูยัง 29
บ่ฮอดนะ
ยินปอขี้เดียดขี้เดียดแห้งเลยนะ
แต่งเครื่องให้น้องแล้วแล้วก็เข้ามาบ้านพี่น้อง
แต่สร้างแล้วคันว่าบ่เป็นนะ
เข้ามาบ้านแล้วก็สิได้อำลาพระจากเลยพี่น้องเด้อ ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง สิเป็นอะไร
เขาจะมาห้องเจ้าว่าเสี่ยวเสี่ยวเว้ย
อืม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 
ไปซื้อเกิบแล้วมาอยู่เฮือนน้ำเฮาเลยเด้อพ่อเพิ่นออกมื้อหน้าได้มื้อนี้
ยินบ่พี่ คันน้องบ่ได้ยินว่ามันห้องมันเสี่ยวนะมันสิไปว่าว่าเสี่ยว
ดีแต่เขามา